จะดีแค่ไหนนะครับ ถ้าโรงพยาบาลสามารถลดค่าใช้จ่ายในการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการได้ และภายในเวลา 1 ปี สามารถที่จะประหยัดเงินไปได้ เป็นตัวเลขถึง 7 หลัก โดยไม่ต้องลดคุณภาพการรักษาคนไข้ หรือดุลพินิจของแพทย์นะครับ สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยไม่ได้โม้ไม่ได้โอเวอร์เกินจริง เพราะมีสูตรสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะครับ และวันนี้ผมพาทุกท่านขึ้นเหนือมาที่จังหวัดลำพูนนะฮะก็ต้องอู้เหนือกันบ้าง มาที่โรงพยาบาลลำพูน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลต้นแบบ RLU นั่นเอง และประสบความสำเร็จครับ และวันนี้ผมพาทุกท่านมาพิสูจน์ความสำเร็จโดยกันตามผมมาเลยครับ ไปเลยครับพี่ครับ
เพราะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ให้โอกาสโรงพยาบาลลำพูนในการขับเคลื่อนเรื่อง RLU ความสำเร็จในวันนี้จึงเกิดขึ้นค่ะ
โรงพยาบาลลำพูนเราทำได้จริง เป็นความสำเร็จที่เราภูมิใจมากค่ะ
ในยุคที่การเดินหน้านโยบายจะต้องไปพร้อมกับระบบ IT และนวัตกรรมต่างๆ พวกเราเองจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้เลยครับ
ถ้าเราจะส่งไม้เด็ดนี้ให้กับโรงพยาบาลอื่น โรงพยาบาลอื่นก็น่าจะทำกันได้ มันไม่น่าจะยากใช่ไหมคะ
นับตั้งแต่ปี 2565 นะครับที่โรงพยาบาลลำพูนได้เข้าร่วมดำเนินโครงการ การตรวจทางห้องปฏิบัติการอย่างสมเหตุผล Rational Lab Use หรือว่า RLU กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนั้นนะครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นจากหัวเรือใหญ่หรือว่าคีย์แมนคนสำคัญ นั่นก็คืออดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำพูนครับแพทย์หญิงภาวินีเอี่ยมจันทร์และท่านได้มีการส่งต่อความสำเร็จทำให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างยั่งยืน ให้แก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคนปัจจุบัน แพทย์หญิงลดาวันหานไพโรจน์ครับ
เรื่อง RLU หรือการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการที่เหมาะสมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยนะคะ คือในผู้ป่วยที่ต้องได้รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการ อันไหนที่เป็นไปตามมาตรฐาน เราก็ต้องผลักดันให้ได้รับการตรวจ อันไหนที่เป็นการส่งตรวจเกินความจำเป็นเนี่ยเราก็ต้องทำให้ลดลง ในส่วนของโรงพยาบาลลำพูนเนี่ยในระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนและหลังทำ RLU เนี่ยพบว่าเราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องนี้ไปได้ประมาณ 5 ล้านบาทนะคะทีนี้ถ้าโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ยสามารถจะทำแล้วประหยัดไปได้จังหวัดละ
ครับ
5 ล้านบาท
ครับ
ประเทศชาติก็จะสามารถประหยัดงบประมาณไปได้ปีละหลายร้อยล้านบาทต่อปีเลยค่ะคุณภาพต้องมีค่ะแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานของแต่ละผู้ป่วยค่ะ
ครับ คีย์แมนแบบนี้เรามีส่วนสำคัญอย่างไรถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างไรในการขับเคลื่อนฮะ
เป็นอะไรที่เราต้องสนับสนุนนะคะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตรกำลังหรือว่าแผนงานโครงการที่เกี่ยวข้องทุกอย่าง
ครับ จะว่าไปแล้วนะครับการขับเคลื่อน RLU ที่อยู่ภายใต้บันได 4 ขั้นหลายคนอาจจะมองว่าโรงพยาบาลทุกแห่งคงยึดหลักปฏิบัติที่เหมือนกันครับแต่ในความเหมือนยังมีความแตกต่างซ่อนอยู่เพราะว่าหลักการที่นำไปใช้หรือแนวทางขับเคลื่อนมักจะอยู่ในเงื่อนไขและปัจจัยแวดล้อมของแต่ละโรงพยาบาลจึงทำให้ไอเดียของการวางกลยุทธ์ผ่านคณะกรรมการ RLU มีความว้าวในแบบฉบับของตนเองครับ
สำหรับความว้าวของ RLU โรงพยาบาลลำพูนเรานะคะ โรงพยาบาลลำพูนเราได้เพาะบ่มเมล็ดพันธุ์ของ RLU ให้กับนักศึกษาแพทย์ค่ะ เราเป็นโรงเรียนผลิตแพทย์ที่ขึ้นตรงกับมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ เราได้บรรจุหลักสูตร RLU เข้าเป็นหลักสูตรให้กับนักศึกษาแพทย์ของเรา ก็คือเราสอดแทรก RLU เข้าไปในระบบ HA ก็คืองานคุณภาพของโรงพยาบาลค่ะ เพื่อให้เกิดความไว ความรวดเร็ว ความทันสมัย ความถูกต้อง และการรายงานผลแลบที่ส่งตรงถึงมือแพทย์ ทำให้แพทย์นั้นสามารถแก้ไขกรณีที่แลบมีค่าวิกฤต ค่าผิดปกติ แล้วให้การรักษาเพื่อเกิดผลประโยชน์ของคนไข้ได้อย่างรวดเร็ว ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของโรงพยาบาลในปี 2566 ได้ถึง 5 ล้านบาท ความหินเลยก็คือขั้นที่ 2 ค่ะ ก็คือขั้นวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยประกอบไปด้วยองค์ความรู้โดยอาศัยหลักทางวิชาการเอามาประกอบว่าการสั่งแลบตัวไหนที่เราจะพิจารณาว่า over หรือ under investigation ค่ะ เราจะต้องวิเคราะห์โดยเราจะต้องได้ข้อมูลพูของข้อมูล มีเจ้าหน้าที่ IT มีนักเทคนิคการแพทย์ที่มารวบรวมข้อมูลนี้แล้วมา discuss กัน เพราะฉะนั้นแล้วหากเราวิเคราะห์ผิด มันก็จะไปผิดทางในขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 ค่ะ
การคัดสรรคณะกรรมการ RLU ที่ต้องเป็นสหวิชาชีพทำให้เกิดความหลากหลายด้านบุคลากร ในมิติด้าน IT เพื่อรองรับระบบปฏิบัติการของ RLU จึงมีความพร้อมและพัฒนาผ่านผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านถูกที่ถูกคนและถูกงานครับระบบ IT จึงมีความทันสมัยสะดวกและรวดเร็ว
ในระยะแรกนะครับความหนักใจมากๆก็คงจะเป็นเรื่องของเราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่คุ้นเคยครับของแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่านในโรงพยาบาลซึ่งเรามีความเชื่อว่าถ้าทุกคนพร้อมใจกันเห็นความสำคัญของผู้ป่วยและประเทศของเราเองนะครับเราจะเดินหน้าแล้วก็ปฏิบัติตามให้เกิดความคุ้มค่าของการส่งตรวจไปพร้อมกันครับระบบ IT หรือระบบสารสนเทศของโรงพยาบาลนะครับของเราใช้ระบบที่ชื่อว่า PMK ครับซึ่งเป็นระบบที่มีศักยภาพทัดเทียมกับทุกระบบในประเทศนี้นะครับ
และไฮไลท์สำคัญที่ต้องพูดถึงต้องมาให้ถึงเพื่อให้ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือ The Central Lab หรือว่าห้องปฏิบัติการกลางของโรงพยาบาลลำพูนนะครับ ที่สำคัญครับ มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถูกต้องแม่นยำ และรวดเร็ว และเป็นศูนย์กลางการส่งแลบคนไข้ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ส่งผลให้มีชาวต่างชาติเขาเข้ามาศึกษาดูงานที่นี่ถึง 17 ประเทศแล้วนะครับ
เราสามารถลดการตรวจเดงกีแบบชุดจากร้อยละ 44.7 เหลือร้อยละ 10 ได้อย่างสมเหตุสมผลค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของในเชิงคุณภาพเนี่ยเรา adapt RLU สู่บันไดขั้นที่ 5 ค่ะ ขั้นที่ 5 ก็คือหมอวางแผนไว้ว่า RLU จะต้องก้าวไปสู่การประยุกต์ใช้ในส่วนของรูปแบบการศึกษา งานวิจัยที่เป็น Research R2R HA งานคุณภาพ งานนวัตกรรม และเป้าหมายสูงสุดก็คือเครือข่าย และการที่จะเป็นต้นแบบให้องค์ความรู้ของโรงพยาบาลลำพูน ซึ่งเราฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาแล้วเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับโรงพยาบาลอื่นๆ ได้นำไปใช้ประโยชน์และเกิด RLU ได้สำเร็จค่ะ เรานะคะได้รับรางวัล RLU จำนวนทั้งสิ้น 3 รางวัลนะคะ เราผลักดันให้กับโรงพยาบาลชุมชนทั้ง 7 แห่งในจังหวัดลำพูนสามารถ เป็น RLU Hospital ได้สำเร็จค่ะ เราจึงได้รับรางวัลนี้ เป้าหมายเลยเนี่ยเราอยากจะเป็นต้นแบบเพื่อที่จะให้เหมือนจับมือทำอะค่ะ ให้กับโรงพยาบาลอื่น ๆ ในเขตสุขภาพที่1เนี่ยสำเร็จเป็น RLU ทั้งหมด 4 ขั้น แล้วในปีถัดๆไปเนี่ยเราก็อาจจะนำพาไปสู่ขั้นที่ 5 หรือขั้น Apply แบบที่โรงพยาบาลลำพูนเป็นค่ะ
สำหรับนักเทคนิคการแพทย์ที่จะมาทำงานเรื่อง RLU นะคะ คุณสมบัติข้อหนึ่งเลยต้องเป็นคนที่มีใจค่ะ พร้อมที่จะเสียสละเวลาในการตรวจแลบนะคะ ดูแลผู้ป่วยเข้ามาทำงานด้าน RLU อันที่2เลยก็คือต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ เพราะ RLU คือการพัฒนามาตรฐานอีกด้านหนึ่ง แต่มาตรฐานที่สำคัญเลยก็คือมาตรฐานในเรื่องของคุณภาพการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการค่ะ ต้องมีความถูกต้องแม่นยำทันเวลาทั้งในภาวะปกติและก็ภาวะฉุกเฉิน และข้อ 3 เลยนะคะ นักเทคนิคการแพทย์ต้องสามารถเชื่อมประสานค่ะทีมสหวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาล และทีมที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อประสานความร่วมมือในการทำ RLU ได้ค่ะ
โรงพยาบาลลำพูนหรือโรงพยาบาลต้นแบบ RLU มีแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ ขับเคลื่อนงานในรูปแบบ Learn and Share หรือต้นแบบสู่เครือข่ายเพื่อการพัฒนาโดยสมบูรณ์แบบและยั่งยืน ประกอบด้วย 1. เด่นที่เครือข่าย ความสำเร็จเกิดได้เห็นผลเร็ว 2. ดีต่อผู้ป่วยหรือคนไข้ สร้างสมดุลในการตรวจรักษา และ 3. ได้จึงแบ่งปันต่อยอด สร้างกำลังเสริมเพื่อความสำเร็จร่วมกันอย่างยั่งยืนผอ.ฮะอนาคตของโรงพยาบาลในการขับเคลื่อน RLU ผอ.ขับเคลื่อนยังไงต่อ
RLU เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องขับเคลื่อนต่ออย่างแน่นอนเพราะเราเล็งเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์นะคะ
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เราจะนำงบประมาณที่เราได้ประหยัดลงเนี่ยเอาไป ต่อยอดไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะรักษาผู้ป่วย แล้วก็เอาไปปรับปรุงเรื่องของสถานที่ต่างๆนะคะ ก็จะทำให้มันยั่งยืนแล้วก็ผลักดันโครงการนี้เนี่ยไม่หยุดค่ะต้องทำต่อแน่นอนค่ะ
ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผลสำเร็จปลายทางจะช่วยประหยัดเงินของโรงพยาบาลและของรัฐได้เป็นตัวเลขสูงถึง 7 หลักนะครับและลองคิดดูนะฮะว่าถ้าทุกโรงพยาบาลพร้อมใจในการทำ RLU จะเกิดอะไรขึ้นความสำเร็จของโรงพยาบาลลำพูนในวันนี้นะครับจะถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนในการที่จะสร้างพลังและมีการส่งต่อการสร้างต้นแบบใหม่ๆให้เกิดขึ้นอย่างสำเร็จนะครับและที่สำคัญจะเป็นความสำเร็จอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ